สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของ สุนัขพันธุ์ คล้ายๆกับพุดเดิ้ลไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนึง ซึ่งไม่ใช่พุดเดิ้ล toy สำหรับตัวนี้สิ่งที่ ต้องการที่จะแก้ไขก็มีเรื่องของผิวหนังอักเสบ เรื้อรัง รุนแรง และก็เรื่องของช่องหูอักเสบเป็นหูน้ำ หนวก แล้วก็อันที่3ก็เรื่องของตา ตาเป็นฝ้าฟาง ตามองไม่เห็น และสำหรับวันนี้ก็มาตรวจกับคุณหมอปาล์มซึ่งหลักๆเมนหลักก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ ผิวหนังสำหรับเรื่องของผิวหนังก็เป็นประการแรกที่ป้องกัน โรคผิวหนังความชุ่มชื้นถ้าหากว่าผิวหนัง ตกอยู่ในสภาพที่ อักเสบหรือว่าไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ระบบต่างๆก็จะรวนตามไป ซึ่งสำหรับวันนี้คุณหมอปาล์มก็ได้ทำการตรวจวินิจฉัย แล้วก็หาทางรักษาว่าตัวนี้เกิดจากข้อบกพร่องตรงจุดไหนบ้าง แล้วยาที่ ต้องใช้มีกี่ระบบเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับท่านใดที่เจอปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังโรคผิวหนังใช้ระยะเวลาในการรักษานานไหม บางท่านที่ เจอปัญหาเดียวกันอยู่ ก็อาจจะ มีข้อสงสัยอยากถาม แล้ววันนี้ก็คุณหมอได้ทำการตรวจแล้ว แล้วก็ทดลองการให้ยาไปแล้ว เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเกี่ยวกับโรคผิวหนังในสุนัขให้ฟังนะคะ เชิญคุณหมอปาล์มอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องคนนี้นะคะ เราจะเห็นว่ารอยโรคของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็น คราบหนองนะคะ ค่อนข้างเยอะกระจายทั่วลำตัวค่ะ แล้วก็มีความแดงอักเสบนะคะ ทั้งตรงบริเวณลำตัวสองข้าง หางทั้งหาง ปลายจุจู่เขา แล้วก็จะมีบริเวณ ดั้งจมูกรอบๆปากนะคะ แล้วก็ฝ่ามือฝ่าเท้าของเขาค่ะซึ่งเป็นบริเวณที่แปลกมาก ในสุนัขถ้าเกิดว่าเป็นโรคผิวหนังอักเสบธรรมดาเนี่ย มันจะไม่ขึ้นแบบ ยกตัวผิวหนังอักเสบยกตัวหนาตัวแบบนี้นะคะ เพราะว่าคราบหนองตั้งแต่แรกเริ่มต้นที่มาเนี่ย ตอนคุยกับเจ้าของเราก็บอกแล้วว่ามันลักษณะคล้ายกับภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับเราใช้ยาปฏิชีวนะมาแล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่สามารถรักษาโรคนี้ให้หายได้ ในช่วงที่มาอยู่กับเรา เราก็ทำการเพาะเชื้อเพื่อดูการติดเชื้อว่า มีการดื้อยามากน้อยแค่ไหนรวมทั้งดูในเรื่องของการปรับยาให้ยาตัวที่ช่วยคุมการอักเสบของผิวหนัง ช่วยในการรักษาโรคภูมิคุ้มกัน ซึ่ง พอผ่านไปประมาณ 5 วันผลก็เป็นที่น่าพอใจว่าผิวแห้งดีมากเลย แต่พอ 2 วันที่ผ่านมาเราลองหยุดยาตัวนี้ดูเพื่อทดสอบว่า น้อง มีการติดเชื้อธรรมดาหรือว่าเป็นภูมิคุ้มกัน ผ่านไป 2 วันเราก็เห็นแล้วค่ะว่ามันแตกต่างเลยว่า ผิวหนังของเขาเนี่ยมีการกลับมามีคราบครัสคราบหนองกลางอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณหางแล้วก็รอยโรคใหม่ๆเกิดขึ้นเร็วมากภายใน 1 วันนะคะ โดยที่ใน 1 วันที่เราหยุดยา 1-2 วันเนี้ยก็จะมีรอยโรคตามตัวกระจายขึ้นใหม่โดยที่มันแปลกตรงที่เราให้ยาฆ่าเชื้อตามผลเพาะเชื้อแล้ว ให้ยาเช็ดยาทายาพ่นทุกชนิดที่จะควบคุมการติดเชื้ออย่างเต็มสตรีม แต่ว่าก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งอาการน้องได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจำเป็นจะต้องลงยากลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์เพื่อช่วยในการกดการอักเสบของร่างกาย ลดการทำลายของภูมิคุ้มกัน ทำลายผิวหนังตัวเองนะคะ เพื่อให้น้องผิวหนังกลับมาแห้งให้เร็วที่สุดค่ะ
ก็สำหรับสภาพของ สุนัขตัวนี้เราก็ได้เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเจ้าของ ฝากไว้ที่อันยองเพื่อรักษาเรื่องของโรคผิวหนัง ที่เป็นมานานและก็เรื้อรังเป็นแล้วเป็นอีกกลับมาเป็นซ้ำๆอีกแบบเดิมแล้วก็ได้ทำการตรวจ ทั้งส่งแลบทั้งสังเกตอาการทั้งให้กินยาทั้งใช้ยาทาร่วมกัน เพื่อที่จะสรุปแนวทางในการรักษาผิวหนังอักเสบของน้อง ว่าจะใช้แนวทางไหนในการที่จะทำให้สภาพผิวหนังเขากลับมาได้ อาจจะไม่ถึง 100% แต่ว่าก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดี คุณภาพชีวิตของเขาดีอย่างไรก็ ไม่เกาคัน ไม่เจ็บปวด แล้วก็ผิวหนังไม่มีกลิ่นเหม็นจากตัว กลิ่นของผิวหนังอาจจะเกิด พวกคราบไคล สำหรับคุณหมอก็ได้ทำการ ทายาให้ยาอยู่ทุกวัน แล้วก็มีการล้างแผลไปสำหรับตัวนี้ก็สรุปแล้วก็คือ คุณหมอคิดว่าในการที่จะดูแลที่บ้าน เราจะ แนะนำเจ้าของหรือว่าท่านที่เจอปัญหาอยู่อย่างไรหลังจากนี้
ค่ะโรคนี้ก็คงจะต้อง maintain ด้วยยาที่ช่วยกดภูมิลดการอักเสบเป็นระยะนะคะ ช่วงแรกๆเราอาจจะต้องกินยาทุกวันค่ะ หลังจากนี้อาจจะลดยาลงเพื่อลด side effect เรื่องของ ค่าตับเนาะหรือว่าการกินน้ำเยอะฉี่เยอะหิวข้าวนะคะ ลงเราก็อาจจะปรับยาลงตามอาการก็อาจจะความถี่ยาจากทุกวันก็เป็นวันเว้นวันเป็นทุก2วัน จนเหลือน้อยที่สุดที่จะควบคุมอาการได้บางตัวก็อาจจะกินสัปดาห์ละ2ครั้งก็เป็นได้จนเราสามารถลองหยุดยาได้ค่ะหากถ้าเกิดว่าเราลองหยุดยาแล้วอาการไม่ได้กำเริบก็หลังจากนี้ก็คือต้องลองสังเกตอาการค่ะหากเป็นใหม่ก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอเพื่อที่จะเริ่มการรักษาอีกครั้งหนึ่งได้
สำหรับเรื่องของ โรคผิวหนัง ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่ ต้องใช้ยาในการร่วมกัน อาจจะหลายตัวคอมไบกัน แล้วก็อาจจะเป็นทั้งยากิน ยาฉีด แล้วก็ยาทา ยาพ่นเป็นคล้ายๆกับสเปรย์ ร่วมด้วย เนื่องจาก ผิวหนังที่ มีเรื่องของภูมิคุ้มกัน หรือว่าภูมิคุ้มกันร่างกายตก บางที ต้องใช้ เวลาในการดูแล และก็ อาจจะดีขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่สามารถควบคุมเชื้อได้ หรือว่าสภาพร่างกายแข็งแรง และถ้าหากมีปัจจัย ที่กระตุ้นก็อาจจะทำให้เรื่องของผิวหนังกลับมาเป็นอีก ทางที่ดีที่สุดในการรักษาผิวหนังก็คือหมั่นสังเกตอาการ เวลาที่เขาเกิดแผลหรือว่าเป็นรอยโรค แค่นิดเดียวก็ให้รีบพามาในการรักษาเพื่อลดระยะเวลา ในการรักษาในครั้งต่อไปที่เขาเป็นซ้ำสำหรับคลิปนี้หรือว่าตัวนี้คุณหมอมีคำแนะนำพิเศษไหมคะ
ค่ะก็ มันสังเกตอาการป้อนยาตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็ก่อนหน้าก็ควรพามารับการตรวจรักษาวินิจฉัยให้ถูกต้องถูกโรคนะคะเพื่อที่น้องจะได้ไม่ต้องแบบเจ็บป่วยทรมาน นาน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการป้อนยาและก็ทายาเป็นส่วนใหญ่ การที่ป้อนยาแต่ละตัวก็อาจจะมี การป้อนยายาก แต่เราก็ต้องพยายามทำให้ได้ เพราะว่ายารักษาผิวหนังก็ส่วนมากก็จะเป็นยาป้อน ป้อนทุกๆวัน ป้อนต่อเนื่องเพื่อ ให้ผิวหนังเขาสวยงามสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยอง ขอบคุณเจ้าของ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถที่จะมาได้นะคะ ที่อันยองก็มีหมอผิวหนังรักษานะคะ สวัสดีค่ะ